สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในซอยรามคำแหง 43/1 นะครับ เราจะพาไปดูเรือคลองแสนแสบนะครับ นี่นะครับคลองแสนแสบนะครับ ต้องขึ้นสะพานไปนะครับ ตอนนี้เราถ่ายทำเวลา 7:30 ตอนเช้านะครับ บรรยากาศเช้าๆ ช่วงนี้นักเรียนก็ไปโรงเรียนนะครับ เกตตี้ก็ไปแล้วนะครับ ป้ายเขียนว่าคลองแสนแสบ ตอนนี้เราอยู่บนสะพาน พญาสิงหเสนี ศาสตร์สิงหเสนีนะครับ นี่นะครับคลองแสนแสบครับ มาเลยครับเรือเบอร์ 39 นะครับ ผู้โดยสารเต็มลำเรือเลยนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปจอดท่าเรือวัดเทพลีลาครับ มีทางเดินเรียบคลองด้วยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา มอเตอร์ไซค์ จักรยาน แล้วก็คนเดินนะครับ โน่นเดินไกลมากเลยนะครับ จุดถึงคลองตันเลยนะครับ เรือมาอีกแล้วนะครับ ได้ยินเสียงเรือมาแต่ไกลเลยนะครับ เบอร์ 40 นะครับ ช่วงเช้าๆก็จะมีเรือวิ่งไปทางโน้นนะครับวิ่งเข้าไปในเมืองนะครับ ทางท่าเรือประตูน้ำนะครับ ผู้โดยสารจะเต็มลำทุกครั้งเลยนะครับ แต่ถ้าเรือวิ่งสวนมาทางนี้ก็จะเป็นเรือเปล่านะครับ เรือเปล่ากลับไปรับผู้โดยสารที่ ท่าเรือ วัดศรีบุญเรืองทางโน้นนะครับ ริมคลองฝาผนังก็จะมีสตรีทอาร์ต มีคนมาพ่นสีสวยๆนะครับ โอ้ พ่นสีไปไกลเลย ดอกไม้สีส้มกำลังบาน เขาเรียกว่าดอกทองกวาวนะครับ อีกหน่อยก็จะบานเต็มต้นนะครับ ในซอยทางโน้นก็จะไป โรงเรียนบดินทร์เดชานะครับทาวน์อินทาวน์ ที่มองเห็นก็จะเป็น คอนโดนะครับ ลุมพินีคอนโดทางเข้าตรงนั้นนะครับ บริเวณนั้นก็จะมีโลตัส มีท็อปเดลี่ มีร้านอาหาร อยู่ 2-3 ร้านนะครับ ตรงนั้นคนเยอะนะครับ อ้าวเรือมาอีกแล้วนะครับ ได้ยินเสียงเรือมาแต่ไกลนะครับ โอ้ มองเบอร์เรือไม่ทันนะครับ อ้าวคราวนี้มีเรือสวนมาด้วยครับ ขาไปเต็ม ขากลับมาจะเต็มไหมครับดูครับท่านผู้ชมครับ เบอร์52คลองแสนแสบยามเช้า สวยงามเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะรอดูเรืออีกสักหนึ่งลำนะครับ หนึ่งลำเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ ลงสะพานไปนะครับ นู่นนะครับ เรือกำลังมานะครับกำลังจอดที่ท่าเรือม.รามคำแหง ท้ายซอยรามคำแหง 51/2 นะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูทางนี้เลยนะครับ ที่เห็นเป็นอาคารสีชมพูนี่คือโรงเรียนวัดเทพลีลานะครับ โรงเรียนประถม ถ้ามัธยมจะอยู่ข้างหน้าไปอีกครับ ชื่อโรงเรียนเทพลีลา แต่ถ้าโรงเรียนประถมชื่อโรงเรียนวัดเทพลีลานะครับ เสียงเรือมาแล้วนะครับ ดูว่าเป็นลำไหนจะมานะครับ โอ้มาแล้วครับเบอร์48ครับ เบอร์48กำลังมุ่งหน้าไปจอด ท่าเรือวัดเทพลีลานะครับ โอเคนะครับ ดูเรือเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็เราก็จะลงกลับไปที่เดิมนะครับ ลงสะพานนะครับ สะพานข้ามคลองซอยรามคำแหง 43/1 นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องขอลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับลาไปแล้วลาไปก่อน ฝากกดติดตามเกรทตี้ ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ